สวัสดีครับ พี่พี่ เอฟ ซี IZE Used Car วันนี้ผมมีรถยนต์สวยๆ งามๆ มานำเสนอพี่พี่ เอฟ ซี IZE Used Car อีกสักหนึ่งคันนะครับ วันนี้เอาใจสายคนชอบรถแบบสปอร์ตซีดานสักหนึ่งรุ่นนะครับผม รถรุ่นนี้เป็นรถยอดนิยมของวัยรุ่นไทยเลยนะครับ นอกจากวัยรุ่นก็พวกคนทำงานคนต่างๆ ก็ชอบมาก แต่วัยรุ่นนี่ชอบเป็นพิเศษนะครับ คันนี้คือ Honda Civic FB Boy ปี สองพันสิบสอง รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างเป็นตัวท็อปสุด เจ้าของเดิมประกอบธุรกิจส่วนตัว ซื้อคันนี้เป็นเงินสดไม่เคยจัดไฟแนนซ์แต่อย่างใด ออกห้างป้ายแดง เก้าแสน กว่าบาทในปี สองพันสิบสอง ตอนนั้นก๋วยเตี๋ยวชามละประมาณ สามสิบ บาทเองนะครับ ถือว่า ลดราคาถือว่าค่อนข้างสูง แต่ปัจจุบันเหลือในราคาแค่ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผม บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำ วันนี้มีเงิน สองแสน กว่าบาทได้สัมผัสความเป็นสปอร์ตซีดานกับรถยอดนิยมนะครับผม ปัจจุบันคนยังนิยมเล่นอยู่เป็นจำนวนมาก เอาไปแต่งก็สวยนะครับ รถคันนี้เป็นรถเดิมๆออกห้างเลยนะครับ สีดำเดิม บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำไม่จมน้ำไม่เคยติดแก๊สเป็นตัวท็อปด้วยนะครับ service ที่ศูนย์บริการของ Honda ทุกระยะ อะไหล่ทุกชิ้นจะใช้เป็นอะไหล่แท้ของ Honda เพราะว่าสูบ service ที่ศูนย์บริการของ Honda เป็นสีดำเดิมจากโรงงาน เราเอามาเก็บงานช่วงล่างให้นะครับผม แล้วก็ถอดซักถอดฟอกถอดสปา ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันเป็นเขียวแบบคาร์บอนเซรามิกจะได้ลงตัวกับความเป็นสปอร์ตนะครับ ไม่ได้มืดดำจนเกินไปเหมือนคนแก่ แต่ก็ไม่ได้ใสนะครับ ยังไงก็กันแดดได้ดีนะครับสำหรับฟิล์มรุ่นนี้ที่เราติดกันเป็นประจำนะฮะ สีดำเราขัดเคลือบสีให้แล้วนะครับ ถอดซอกถอดฟอกถอดสปา ให้ตามสไตล์สูตรของ IZE Used Car ลงน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกให้เรียบร้อยนะครับผม คันนี้เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงาน ล้อแม็กอยู่ในสภาพที่ดีนะครับผม เราก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็เคลือบให้ด้วยนะครับ ส่วนยางเป็นยางมิชลินทั้ง สี่ เส้นนะครับผม ดอกยางหนาปีไม่ลึกยังสามารถใช้งานได้อีกหลายกิโลครับผม เครื่องเกียร์จบช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ เอาไปพร้อมใช้งาน ภายในจะเป็นเบาะหนังแท้เดิมจากโรงงานอยู่ในสภาพที่ดี ไม่ฉีกไม่ขาดเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้าพวงมาลัยมีแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้าง มีแอร์แบ็กนะครับผม ตัวพวงมาลัยมี multifunction ต่างๆ ที่ลิงก์กับวิทยุ มี cruise control ที่พวงมาลัยนะครับผม นี่นะฮะ เป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงาน มีกุญแจมาให้แบบนี้นะครับผม หน้าจออยู่ในสภาพที่ดีนะครับ เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวผม on ให้ดู หน้าจอไม่ burn นะครับ หน้าจอไม่ burn ปกติ รุ่นนี้จะหน้าจอ burn แต่คันนี้หน้าจอยังสะอาดยังใสอยู่นะครับ ไม่ซีดไม่ burn นะครับ แอร์เป็นแบบออโต้นะครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ สองแสนกับห้าพัน โลนะครับ book service ต่างๆนะครับ เล่มมีครบนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ หน้า สิบแปด สวย เล่มสวยนะครับ และที่สำคัญยังมีประกันชั้นสองพัดนะครับ ถึงเดือนกันยายนเลยนะครับ มีประกันชั้นสองพัดถึงเดือนกันยายน ซื้อไปใช้งานไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติม ประกันก็ไม่ต้องต่อนะครับ ใช้งานกันไปเลยยาวๆนะฮะส่วนด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ของ Honda Civic เอฟ บี Boy อยู่แล้วนะครับผม เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานสีเมดหรูหราดีนะครับ เบาะไม่ฉีกไม่ขาดอยู่ในสภาพที่ดีครับผม ภายในสวยงาม ภายในเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อาจจะมีเลี้ยวนิดริ้วรอยนิดๆหน่อยๆ ปุ่มต่างๆ ไม่ลอกเลยนะครับผม แต่บอกเลยนะครับว่าภายในสวยมากๆนะครับ รถจะสวยไม่สวยมันขึ้นอยู่กับภายในนะครับผม บิวให้ตายยังไงก็ไม่เหมือนเดิมนะครับ แต่คันนี้เป็น original นะครับผม ด้านท้ายนะครับ สามารถเปิดจากรีโมทได้เลยนะครับผม นี่นะฮะ ด้านท้ายสามารถเปิดจากรีโมทได้เลย สามารถใส่ถุงก๊อฟได้ ใส่กระเป๋าเดินทางไซส์ประมาณ ยี่สิบแปด ได้นะครับ ใส่ประมาณ ยี่สิบแปด ใส่ได้นะครับผม รางน้ำฝนซ้ายขวาทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานนะครับ ฝากระโปรงท้ายเดิมๆจากโรงงานนะฮะ ด้านหลังจุของใส่ของได้เยอะจริงๆนะครับ หลุมอะไหล่สวยงามไม่มีการพ่นอุดเจาะติดแก๊สแต่อย่างใด โฟมต่างๆนะครับ แม่แรงนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างยางอะไหล่อยู่ครบเลยนะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนห้องเครื่องแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ อัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าไม่กินนะครับ ถือว่าไม่กินนะครับ ถ้าวิ่งในเมืองก็อาจจะอยู่ประมาณสัก สิบสอง สิบสาม วิ่งทางไกลก็อยู่ประมาณ สิบ สิบห้า สิบหก กิโลเมตรต่อลิตร นี่คือที่สเปคโรงงานนะครับ แต่วิ่งจริงก็ได้อยู่ประมาณสัก สิบสาม สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ก็ถือว่าประหยัดนะครับสำหรับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ถือว่าไม่ได้กินน้ำมันนะครับผม นี่นะฮะ ห้องเครื่องก็สะอาดสะอ้านดีนะครับ เป็นเครื่อง เดิมจากโรงงานนะครับ เลขเครื่องเลขตัวถังทุกอย่างตรงหมดในเล่มนะครับ ฝากระโปรงหน้าเดิมจากโรงงาน เบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาคานหน้าคานข้างทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานนะครับ เป็นรถเกรด A แบบ A บวกบวกอะครับผม ไฟหน้าใส่กิ๊กๆนะครับ ขัดเคลือบให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เป็นโปรเจคเตอร์เดิมจากโรงงานครับผม รถไม่ได้มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นรถแบบเดิมๆนะครับ ทรงมันจะเป็นสปอร์ตซีดานแบบนี้อยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะฮะ เข้ามาอยู่ในส่วนตัวรถนะครับผม ภายในก็หรูหราตามสไตล์ของ Civic นะครับผม กว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ Civic อยู่แล้วนะฮะ นี่นะฮะ กว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ Civic แอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับผม มีวิทยุเดิมจากโรงงานนะครับ ไมล์โชว์ สองแสนกับห้าพันกว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ สองแสนกับห้าพันกว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับผม นี่นะฮะ ไมล์หน้าจงหน้าจอก็ไม่ burn นะครับผม อยู่ในสภาพที่ดี ปุ่มเปิ่มต่างๆ ไม่ถลอกปอกเปิกเลยนะครับ อยู่ในสภาพที่ดีผมถึงบอกเลยนะครับ ใส่เกียร์ดีเหยียบเบรกก็ไม่สั่นนะครับ คันนี้ผมเก็บช่วงล่างไปให้นะครับ ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันนะครับผม ขัดเคลือบทุกคันทั้งคันแล้วก็ถอดซักถอดฟอกถอดสปา แท่นเครื่องก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับผม เก็บรายละเอียดเก็บรายละเอียดต่างๆ แบบเยอะครับผม เก็บไปให้หลายอย่างนะครับ เอาไปก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับผม นี่นะฮะ แท่นโครงแท่นเครื่องก็ไม่สั่นนะครับผม เมื่อกี้ใส่เกียร์ดีเหยียบเบรกแท่นเครื่องไม่สั่นนิ่งกิ๊บเลยนะฮะ เราเก็บไปให้หมดแล้วนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ และคิ้วยางรอบคันยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ เมื่อกี้วิดีโอที่พี่ได้เห็นน่าจะเห็นแล้วนะครับ คิ้วยางทุกคัน อ่า ทั้งคันนะครับ ที่แบบชอบแบบ อ่า ลุยๆนะครับ แต่คันนี้อยู่ในสภาพที่ดี เจ้าของเก่าเพิ่งเปลี่ยนมาได้ไม่นานนะครับผม จะมี tweeter ที่มุมกระจกด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ นี่นะฮะ เป็นรถเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ ใครที่อยากได้นะครับ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับ กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเช่นเคย ต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งไปเทเลอร์ มาดูรถที่ร้านได้มาทดลองขับได้ พาเพื่อนพาช่างมาช่วยตรวจได้นะครับ พาเพื่อนพาช่างมาช่วยดูได้นะครับ ดูรถไม่เป็น พาเพื่อนพาช่างมาช่วยตรวจสอบได้ หรือไม่มีใครไว้ใจจริงๆนะครับ จะจ้างบริษัทกลางก็ได้ หรือเรามีบริการนะครับ ถ้าพี่ตกลงปรงใจที่อยากจะได้คันนี้จริงๆ เรามีบริษัทกลางของ One Two Car Inspection บริษัทกลางที่คอยตรวจสอบ คอยให้เกรดรถยนต์ว่ารถยนต์นี้อยู่ในสภาพไหน พี่ๆเคยดูคลิปผมน่าจะเคยเห็น report แล้วจะมีมาเป็นแฟ้ม เราเรียกมาตรวจให้ท่านฟรีนะครับ เพราะเราซื้อแพ็กเกจไว้ตรวจให้ท่านฟรี ย้ำคำว่าฟรีนะครับนะฮะเพื่อเป็นตัวกลางระหว่างพี่กับผมนะครับ รับรองนะครับเขาจะตรวจให้พี่ทุกอย่าง ทั้งงานเครื่องงานเกียร์ช่วงล่างต่างๆ ตัวถังงานเลขไมล์นะครับ ว่าไม่มีการกอไมล์ไม่มีนู่นไม่มีนี่ไม่มีการหมกแต่อย่างใดนะครับรถเอาไปพร้อมใช้งานกันได้เลยนะครับ ยังไงถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ คันนี้ขอขายเป็นเงินสดนะครับ ถ้าจะจัดไฟแนนซ์อาจจะต้องมีค่าจัดค่าโอนหรือเงินดาวน์นะครับ เพราะว่าเราขายเป็นเงินสดเท่านั้นในราคา สองแสน กว่าบาท คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เอาไปยังไงก็หล่อนะครับผม ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วย ขอบคุณครับ